ตานี้ผมว่าถ้า สุยกะลิโป้เหรอ
Get ready. Minions will be deployed
สุยกะลิโป้เหรอ
5 seconds. Prepare to engage.
ตัดเลือด <coughs> ผมออกตัดเลือดช่วยนะ ออกตัดเลือดช่วยไหมแต่โอ้โหแต่ตูเลนเขาก็แรงปกติอยู่แล้วนะครับ น้องอ้อยก็ตีบูนะครับน้องอ้อยก็ตีบูจบบนนะครับ น้องอ้อยก็ตีบูจบบนนะครับ เฮ้ยอีโป้ไปไหนอะ โป้มันเข้าบูป่ะน่ะ อ๋ออยู่ นึกว่าไอโป้เข้าบู อ้าวตูเลนไม่เอาเลยเหรอนกนึกน่ะ โอ้ยกว่าจะตีตาย พืดฮัดเชยฮัดเชยฮัดเชยมาดิ เกาหลังไปที ปิโป้แรงคอนเหรอ รู้จักแม็กแรงใดป่ะ ปิโป้หายนะครับ เราไม่ได้ตามนะ เดี๋ยวหาสี่ก่อนเดี๋ยวหาสี่ก่อนเดี๋ยวหาสี่ก่อนแล้วเดี๋ยวจะได้ไปช่วยเดี๋ยวหาสี่ก่อน เดี๋ยวหาสี่ก่อน หาสี่ก่อนหาสี่ก่อน เดี๋ยวหาสี่ก่อนหาสี่ก่อน ไอ้ซิปมันสี่ยังอ่ะซิปมันสี่ยังอ่ะ โอ้โหซิปมันสี่แล้วดิ โอ้โห สี่พอดีเลย damage ไม่พอ damage ไม่พอ รู้เหลือหน่อยเดียวเองดูเนี่ย
I've worked out the kinks.
สวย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  เมื่อกี้ไปตายเปล่าเลยนะ พยายามวิ่งบินเข้าไปช่วยเขาอยู่นะครับ <coughs> เขาไม่ขายหรอกคุณอภิชาติ คราวที่แล้วผมเสียลูกแก้วไป100 ลูกเพื่อกดเอาน่ะได้ที่ไหนล่ะ เกลือชัดๆเอามาหลอก ให้เราเสียลูกแก้ว ซื้อถูกกว่า ครับ ว้าว ซื้อถูกกว่าครับ
Follow me to the future!
เราอยู่เลนกันนะเคลียร์รีบเคลียร์รีบไปนะ ตอนนี้ตายหนึ่งตัวแล้ว เข้าเราเรียวเขายาก ต้อง <coughs> เข้าตัวอื่นนะผมว่า เข้าซิปมันจะได้ไม่ต้องอมนะ โอ้โหเกลี้ยงเลยเหรอตรงนั้น ตายแล้วนะ โอ้โห โอ้เอาเรื่องนะ ผมกลับเลนก่อนนะครับกลับเลนก่อนนะครับ อ๋อ <coughs> มาไม่ถึงเลนไอ้โปรตีนกเฉยๆนะ เออ โชว์อะไรกายกรรมเปลี่ยนอย่างเลยหน้าบอม เพราะ
Ultimate is not ready.
โอ้ย เอาเรื่องเอาราวนะ โอ้โห ตายก่อนปะทู ตัดเลือดอะไม่ไหว สวัสดีคุณอภิชาตินะโดยหลากหลายใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม ตายก่อน ตายสองแล้วนะครับ ตัวเลงเขาเอาเรื่องอยู่นะ ปลาย เดี๋ยวลองเล่นให้ใจเย็นมากกว่านี้นะ <coughs> พวกนี้ โอ้ยโอแรงเหรอ นี่ไม่มั่นใจเลยนะ บินสองสามรอบแล้วยังไม่ได้ฆ่าใครเลยนะครับ บินสองสามรอบแล้วยังไม่ฆ่าใครเลยนะครับ ซิปมีอมมาดิมันอมมาหรือยัง ติดที่มันมีซิปนะ ถ้ามันอมไปแล้วอะค่าโอเคริปโป้เข้ากลางนะครับ โป๊โป๊โป๊ปั๊มแตกโป๊ ว้าย ทิ้งป้อมเหรอ เฮ้ยทิ้งให้ผิดคนแล้ว แม็กนี่ต่อย3ทีป้อมแตกเลยสกัด2อะ แม็กนี่สกัด2นะ ไม่ต้องเปิดอันตีด้วย เดี๋ยวเขาเรียกต่อยมือเปล่านะครับ เราใช้พลังกล้ามแขนหุ่นยนต์นะ ตุ๋ยป้อมนะครับ ใช้พลังกล้ามแขนหุ่นยนต์นะครับ
An enemy has been defeated.
กันก่อน อีโป้มันเข้าวิ่งเข้ากลางนะ
An ally has been defeated.
เฮ้ยติดคือ เฮ้ย
An ally has been defeated.
ดังแล้ว ไปไหนไปไหน โอ้โห ตายตายนั่นแหละนั่นแหละไฟช็อตไฟช็อตไฟช็อต อย่าเว้ยอย่าเว้ย นี่แม็กนะเว้ยเฮ้ย แป๊บ นี่แม็กนะเว้ยเฮ้ย ไฟช็อตนะ สวัสดีครับ อ้อยอยู่บนนะครับอ้อยอยู่บน อ้อยอยู่บนอ้อยอยู่บนครับอ้อยอยู่บน อ้อยอยู่กับซิป
An enemy has been defeated.
ไม่ได้อมหรอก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 ไม่ได้อมโอ้ย โป้ก็ตีแต่เรา
Your team has destroyed a tower. Shut down.
ตีซิปอยู่ไม่ได้ทำอะไรโป้สักนิดนึงเลย โป้ตีแต่เรา โอ้ตีมังกรเหรอ
Your team has destroyed a tower.
ไม่ยุติธรรมเลย <coughs> เขาวิ่งบนนะครับเดี๋ยวเราวิ่งล่างนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผม เอาอยู่ อีก5 วิมีอันตินะครับอ้อยอยู่ล่างครับ อ้าย ตาย โอ้โหบนไม่มีคนดู บนไม่มีคนดูนะบนไม่มีคนดูนะ อ้าวขอโทษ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  ขอโทษแล้วไง โอ้ไม่น่าจะรอดแล้วอย่างเงี้ยโอ้ขอโทษขอโทษ ไม่ได้โยนไม่ได้โยนนะ คิดว่าจะรอดแต่ไม่รอด <laughs> ติดหนึบเลยอะ เลี้ยวมันลายแล้วเลี้ยวมันลายแล้ว <coughs> เลี้ยวมันลายแล้ว ตัดเลือด
An enemy has been defeated.
ตอนนี้ไข่เปรี้ยวอะ ส่วนมากจะบินเข้าแต่ตองอ้อยอะผมอะ
Enemy double kill.
โอ้ย กาเข้าไหมอะกาเข้าไหมอะ ว้าย ขอโทษตูเลนด้วยนะครับ เราติดนิสัย ไม่ได้ตั้งใจละกดมันไม่ตาย นะครับกลัวมันไม่ตายกลัวฝั่งนู้นมันไม่ตาย เราเขาเรียกเอาชัวร์ไว้ก่อนเอาชัวร์ไว้ก่อนไม่ได้ล้านนะเขาเรียกเอาชัวร์ไว้ก่อน เฮ้ยตัวอะไรวะน่ะ เราเลี้ยวเราเลี้ยว เราเลี้ยวเราเลี้ยวเราเลี้ยว
You have defeated an enemy.
ไฟมันช็อตไฟมันช็อตไง
Triple kill.
มาเด้ รู้จักมา แม็กไฟช็อตอะรู้จักอ่ะ
Shut down. An ally.
บากเข้าไปเด้ รู้จักแม็กไฟช็อตป่ะมาเด้ บายบายลัด
Your team has destroyed a tower.
โอ้โห เขาเรียกแม็กไฟช็อตนะ <coughs> ปั่นหูตาตั้งเลยฝั่งนู้น ไม่ทันได้อมนะ สวัสดีคุณปีเตอร์นาเดบานานะครับปั๊บกับเอกมาดูหล่อนะครับ อ๋อเต้นยั่วๆใช่ไหมสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคุณคิด X2V2 นะครับพี่ปิด stream ใช่ไหมประมาณ 2 ทุ่มกว่าๆนะครับ โหผมแจกเพียบเลย ตายเยอะไปนิดนึง ลิปโป้มันหนีอ่ะ แต่ตูเลนเขาเดี๋ยวนี้เขามานะโอ้ triple kill เลย เราไปได้ triple kill ตอนไหนวะเนี่ย ฟุกจริงๆเลยเชียวนะครับ 848นะครับ damage ผมว่าผมน้อยน้อยนิดเลยแหละ damage น้อยนิดเลย นะเห็นไหม damage 50,000เนี่ย ไม่ได้การรอเลี้ยวเลยไม่ได้กลัว นะครับไม่ได้กลัวนะครับ เก่งมากๆเลยนะครับ